สิบธันวา
อ่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ส่งท้ายปี
ครับผม
สี่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เฮงๆเด้อเอฟซีเฮงๆรวย
อ๋อ ขอให้เฮงๆนำกันเนาะแม่นเนาะแม่ครูเนาะโอ้ย
เฮงๆไปนำกันนะ
ๆ
รวย
ครับเด้อพี่น้อง เอฟซีครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออก
บรรยากาศ
สู้
รางวัลหลักที่หนึ่ง
มื้อนี้
เออเสียจวนว่าหาเงินหาเงินใส่ปีใหม่
สู้ตายสู้ตาย
<laughs>
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
หาเงินกินปีใหม่แต่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่หก
รุ่นเลขรุ่นเลขหน้าสามตัวก่อน
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อ่า
เลขหน้าสาม
โดย
รุ่นเลย
ตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขหน้า เตรียมตัวเด้อพี่น้องเตรียมตัวเด้อ
นะรอรอพ่อนั่งเรียน
เลขหน้าสามตัวงวดประจำวันที่สามสิบธันวาเลขที่ออกแต่ลอตเตอรี่มันด่วนเดียวเอาตัวนั้นแปดศูนย์เจ็ด
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าเก้าหนึ่ง
ห้า
ห้
ห้า
เก้า
า
เก้า
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าตัว
สามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าเก้าหนึ่ง
ผู้ใดสิได้ห้องก่อนกันเด้อ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
โอ้หาเก้าเนื้อนี่มันเก่าหาเนื้อ
อ๋อ โอ
เอ
สามตัวกลั
อ
้
บกันเจี๊ยบเอ้ยต้องมาหาตัว
เกือบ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 
โอ้ต้องมาหาไป
เออห้าเก้าหนึ่งนะ
โอ้ยมาออกกลับกันเลยคิดแต่ซับกันอยู่
ตัวหน้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ห้ากับหนึ่งมาเล่นเลย
อ่าเก้าหนึ่ง
ว่าท่านเด็กห้องง่ายดอก
เก้าหนึ่งมาเลย
โอ้ยหาไปเสียดายเด้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
วัดเด้ออืมคือทั้งสามตัวไม่ซับกันอยู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
คือหนึ่งค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เก้า เจ็ด เก้า
อ๋อ
เก้า
โอ้คือเลขงามแท้
เจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าไอ้บัว
เก้า ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
เก้าเจ็ดเก้า
ชัดแล้วเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
มันแต่เก่ากับเก้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ
ท้ายสามตัว
สี่พัน บาทค่ะ
อ่า สี่พันบาท
ของเจ็ดเก้าเจ็ด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง และหลักที่สาม ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขท้าย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ท้ายสามตัว
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก ห้า สี่ เจ็ด ห้า
อืมสี่เจ็ดมาแล้ว
สี่เจ็ดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่
ห้าสี่เจ็ดน้ำหนักเลย
อ่า
ออกห้าสี่
ห้าสี่เจ็ด
เจ็ด
ไปนำแต่อันนี้เต็ม
พี่ได้เจ็ดสี่
เต็มอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้วกำลัง
ใกล้แล้วตรวจไปเรื่อย
ท้ายสองตัวกำลังจะมา
คุณอาหาขึ้นหน้าก็มีแม่ก็จับ
อืม
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
โอ้
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่ง
รางวัล
เป็นยังไงบ้างเจ๊วันเป็นลมหรือยัง
เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ๆยัง
โอ้
เต็มอยู่
ยังไม่เจอ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
มีแต่เจ็ดสี่เบิด หา
สี่เจ็ด
หาขึ้นหน้าก็มีเต็มอยู่
ไปเจ็ดสี่เอาน้ำหนักกันหน่อย ตามตามห้องสุดท้าย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
แต่สามเจ็ดละ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ดังเป๊ะนะพูดดังเป๊ะ สองเจ็ดสาม เอาแม่นบ่นี่ เอ้ย
สามตัวมา
เจ้าเจ็ดเจ้าก็
นะ
รางวัลเลขท้าย
เมียนละ
โอ้โห
สามตัวครั้งที่สอง
<laughs> เลือกแล้วว่านได้แล้ว
เลขที่ออก
ถ้าค่าหลุนอยู่เลยบ่ทันห้อง
เออเก้าเจ็ดเก้า
อืม
สี่
สี่
หนึ่งเก้า
เก้า
อ่
เอ
สี่
าสี่หนึ่งเก้า
อ
หนึ่งเก้า
โอ้ไม่แน่ได้จะเป็นหนึ่งเก้า
อืมหนึ่งเก้า
อีกครั้งนะคะรางวัลเลข
แม่ครูเป็นยังไงบ้างหนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าเดี๋ยวหา
ท้ายสามตัวครั้งที่
ไม่เห็นหยิบ
ตรวจดู
สอง
หลายแม่
ก่อน
เลขที่ออกสี่
ครูเลย หนึ่งเก้า
หยิบ
หนึ่ง
เลย
หยิบเยอะอยู่หนึ่งเก้า
เก้า
อ๋อ
ว่าเมื่อนั่นเด้ถือเลยเด้อมีแต่สามหนึ่ง
อืม เก้า เก้าเจ็ดเก้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวออก
โอ้
โอ
ไปครบแล้วสอง
้
โอ้มีแต่สามหนึ่งเก้า
ครั้ง
เก้าเจ็ดเก้าได้ไปแล้วนะคะคู่หน้าโอ
ตัววัน สี่หนึ่งเก้าไปเจอก้น
ต่อ้ไปจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่ง
เลขท้ายสอง
หยิบสิบเก้าแล้ว
ครั้งเงินรางวัล
ตัวกำลังจะมาแต่ว่า
มาหยิบ
รางวัลละสองพันบาทค่ะ
เอาคู่หน้าไปก่อนนะเสี่ยเอกเก้าเจ็ดเก้า
ครับ <laughs>
นี่สอง
เออได้แล้ว
สวยงาม
ใบโอ
สองใบเลย
จะใช้อุปก้รณ์ออก
ได้
เออ
รางวัล
แล้วได้แล้ว
หลักที่สาม
สวยงาม
โอ้มีแต่สามหนึ่งเก้า
อ้าวใจเย็นก็ยกเลยโน่นรางวัลเลข
ครับเลขหนาเลยครับเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เลขหน้า
เต็มเต็มนะครับเนาะโอ้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เออ
สวยงาม
ใกล้
มีแล้ว
หลักที่
จะมาแล้วนะน้อง
มาแล้วมา
สามและ
เบส
แล้วมา
หลักที่
สวยงาม
แล้ว
สาม
รางวัล
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลข
มาแล้วนะคะ
ได้แล้ว
ท้ายสองตัว
ในห้องบอกแล้วบัด
หลักหน่วยเป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
นาทีระทึกใจกำลังตามมา
นางกิติมาอังกินัน ผู้อำนวยการกองละเมิดและแพ่งกรมบัญชีกลางและหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนศิลปินนักร้องนายอานนท์สายแสงจันทร์หรือคุณปูแบล็คเฮดค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ใจมาแล้วนาทีระทึกใจ
เอาอันอันนี้คนนี้ค่ะมาแล้วไอ้วน
เดี๋ยวนี้
เตรียมตัวเตรียมตัวตัวหนังก็มาแล้ววันที่สามสิบ
หนังก็จะฉายแล้วเหรอคะ
หนังจะสายแล้วเด้อ
ตอนเย็นมีหนังด้วยนะคะ
หนังจะสายแล้วเด้อ
เลขท้ายสองตัว
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก
ตัวนั่น
สาม
สามหก
สาม
หก
โอ้โห
สา
สามหก
ฟังอีกครั้งนะคะ
สามหก
เอ้าครบรอบอันนี้ครบรอบของผู้พี่ของเขาเนี่ยหกสามอันนี้
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
โอ้
สามสามหก
สี่
มันซื้อไหม
แปดสามหก
หกสามเอ อ
ก็บอกแล้วว่าไม่
สามหกสาม
พศเหรอ
เอา
เก้านั่นละว่างสามหกสามเก้า
พศหกสิบสามเหรอ
ใช่พศ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้าย
สองพศหกสิบสาม
เออ
สาม
เออ
มันก็เลยซื้อ
ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย
โอ
ส
สองตัวออกไป
้
ามหก
เพราะว่าปู่ให้ใส่
ครบแล้วนะคะ
เห็นบอกว่ามา
ไทยเก้าสิบสาม
ต่อไป
ว่า
มันก็เลย
จะทำการออก
สาม
ระวังหกมันก็เลยเอาหกสามสาม
รางวัลที่หนึ่ง มีเงินรางวัล
ต้องเห็น
หก
หนึ่งล้านหนึ่งล้านบาท
หกอยู่มาจ้ะ
ระวังหกจริงๆด้วยนะครู
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
สามหก
นั่นแหละที่ว่า
เงินรางวัลรางวัลละ
สามห้า
ระวังสามกับหาตัวนี้ที่
หนึ่งแสนบาทค่ะ
โอ้ยสามหกสามห้าส
มาว่าว่า โอ้คือคือสามตัว
สามหกนะคะ
ามหก มาเห็นบอกว่าพ่อสอน
สามหก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่
หกสามสามหก
สามหกสาม
หนึ่ง
สามหก
โอ้ซื้อหกสามไม่เยอะเลย
หกสามหลายพ่อสองหกสิบสาม
อ่ะ
นั่นหนูบอกแล้วว่าปู่ว่าบอกถึงแต่วันที่หนึ่ง
โอ้
ได้หลายวะ
มันซื้อไปเลยค่ะ
รู้ไปรู้ไปนับมันนับเอาไป
หกสามห้าสามไปบ้านเอาหกสามกับว่าอะไรสาม
อืม
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
สามหก ครบรอบองค์ปูพศ หกสาม
โอ้ยสามปู
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไป
ชีพขาวว่าหันบ่ออกมาออก
เออใช่ใช่ใช่
รับลูกบอลหมายเลขจากประธาน
ออกน้ำกลอีกแล
พี่เจี๊ยบ้
กรรมการ
ว
หนูเดียวเอาแต่หกสาม
และเมื่อได้ลูกบอล
อืม
แหม
ครบทั้งหกลูกแล้ว
ลอตเตอรี่
เออ
ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์
เอกเอ้ย
สาม
ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
พศเกิดปกติ
และเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ปั้น
เต็มเต็มเลย
พ่อสอนอันครบรอบปู วันที่เก้าพ่อสองหกสิบสาม อันออกว่าไงยัง
หกสามนะคะ
หกสาม สามหกไม่ใช่หกสามสาม
สามหก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้รับซื้อรางวัล
กูเคยสามดีแท้
ทำการตรวจพิสูจน์สลากตามขั้นตอนอย่างครบถ้วนและรอบคอบ
สามแนวกัน สาม สามศูนย์
ตามวิธีการที่สำนักงานสลากแนะนำและได้ระบุไว้ในเว็บไซต์สำนักงานนะคะ
เก้าศูนย์
ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช รวมทั้งต้องตรวจดูบัตรประชาชนของผู้นำสลากมาขอรับเงินรางวัลพร้อมถ่ายสำเนาหรือถ่ายภาพและบันทึกสำเนาหรือภาพถ่ายพร้อมทั้งบันทึกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด
หกแปด
หกแปด
หนึ่งเก้า
เลขรถปูเห็นปะ
หกแปดเอ้า
ศูนย์หก
รถเลขรถเออ
ทะเบียนรถปู
เออเลขรถ
มาอีกโอ้
รางวัลที่หนึ่ง
หกแปดปู
งวดวันที่สามสิบธันวาคม
ทะเบียนรถมหา
เลขรถหนึ่ง
สองพันห้าร้อยหกสิบ
มหาเอง
หก
หกก็ได้ข้างบน
สี่
แปดสี่
นี่แต่ว่าไปเขียนใส่ให้
เลขรถไอ้ฝน
แปดหนึ่งเก้าศูนย์หก
โอ้ หกแปดหกแปด
โอ้
แปด
นะคะ
โดยที่
ยแม่
หกแปดหกแปด
รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
แม่ฝันว่าขี่รถต่ำเอกถอยหลัง
เลขรางวัล
ใช่
ต่ำศูนย์หลายน่ะศูนย์หกแปด
คือ แปดหนึ่งเก้าศูนย์หก
โอ้ศูนย์หก
โอ
เจ็ด
แปดนะคะ
้เต็มเต็มเลยครับผม
แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกเจ็ด
โอ้ย
และแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกเก้าแปด
นานแปดเขาทั้ง
อ่า
หนึ่งเก้า
แปดเขา